นเริ่มตกโปรยปลายนะครับ เดี๋ยวจะขอเมาส์มอย แชร์เล็กน้อยก่อนฝนจะตกหนักนะครับ น่าจะพอพูดได้สัก 4-5 นาที โอเค ตั้งชื่อเรื่องกันเลย วันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องที่อยากคุยว่า ความอดทนคือคนสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับ โอเค ช่วงนี้น่าจะ มานั่งคิดถึงคำว่าความอดทนขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนอยู่แล้วนะฮะ ที่วันๆที่จะต้องมีความกดดัน อดกลั้น อดนู่นอดนี่อดข้าว อดอาหาร อดน้ำ อดความอยากนู่นอยากนี่นะครับ ผมก็เลยใช้คำว่ารวมว่าอดทนเลยละกันนะครับ แล้วพออยากจะพูดเรื่องนี้ก็ทำให้คิดว่า กลับไปคิดถึงตอนเด็กช่วงหนึ่งที่พูดอีกครั้งแล้วกันนะครับ คุณแม่สะดุ้งแน่เลยคุณแม่เสียชีวิตไป18 ปีแล้วนะ คุณแม่เป็นคนที่ดุมาก แล้วก็เป็นคนที่ ตีลูกนะครับ ก็ประมาณรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีประมาณนั้นนะฉะนั้นแล้วผมก็เลยตอนเด็กๆจะมีความรู้สึกว่าโดนตีหนักมาก แล้วก็คุณแม่เป็นคนที่ อาจจะพูดตรงไปตรงมาแล้วพูดห้าวๆนิดนึงก็มีความรู้สึกว่าโดนพูดรุนแรง เราก็เลย จะคิดตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราคงจะเป็นเด็กคนเดียวในโลกละมั้งที่ถูกตีเยอะแล้วก็ถูกพูดจารุนแรงนะครับ ตอนนั้นเข้าใจอย่างนั้น เราก็โตมาเรื่อยๆเราก็เก็บกดกับความอดทน และมีความรู้สึกว่าความอดทนมันไม่ดีนะครับ แต่ตอนนี้ โตขึ้นมายันอายุ ครึ่งศตวรรษแล้ว ก็เลยเริ่มทำความเข้าใจถึงมาตั้งหัวข้อวันนี้ว่าความอดทนคือคนสมบูรณ์คือยังไง วันนี้เราก็ยังมีความอดทนอยู่ แต่ในความอดทนนั้นเราก็เริ่มเปรียบเทียบ เขาปกติจะไม่อยากให้เปรียบเทียบเรื่องความอยู่ดีมีสุขกับคนอื่น กับคนที่รวยกว่าหรือคนที่ดีกว่าอะไร แต่อันเนี้ยผมลองเอาความอดทนมาเปรียบเทียบกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยที่เชื่อว่าเขา ไม่น่าจะต้องมีความจำเป็นต้องมาอดทน แต่เขาก็เลือกที่จะมา จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่เบื้องหลังเบื้องลึก แต่ผมไม่พูด ก็คือนายกรัฐมนตรีของเราณปัจจุบัน นะครับ ว่าบางทีก็คิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมเขาจะต้องมาอดทนให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ อดทนให้ถูกด่า ถูกเหน็บ ถูกแนม ถูกนู่นถูกนี่ ทั้งๆที่เขา ก็ไม่จำเป็นนะฮะ แต่จะอาจจะมีบางคนอีกแง่มุมหนึ่งบนโลกนี้ที่บอก อ๋อ เขาอยากได้ ชื่อเสียงประวัติศาสตร์ ความเป็นนายก อยากได้นู่นอยากได้นี่เนี่ย มันก็อยู่ที่เจตนาในการมองนะครับ เพราะว่าในโลกนี้มันมีคนมองอยู่สองมุมเสมอ แต่สมมุติว่าเราพยายามฝึกฝนที่จะทำให้มองโลกในแง่ที่ดีบ้าง มันทั้งๆที่มันจะมีร้ายอยู่ แต่เราก็พยายามจะพลิก ทุกอย่างให้มันฟังแล้วดูดีนะครับเหนื่อยดูไม่ดีแต่ดูดีทำให้ร่างกายแข็งแรงอดดูไม่ดี IF แต่ทำให้ร่างกายปรับสภาพสมดุลอากาศร้อนดูไม่ดีแต่ทำให้ผ้าแห้ง ฝนตกดูไม่ดีแต่ทำให้อากาศเย็น โรแมนติกชุ่มฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามที่จะคิดตอนนี้กลับมาที่หัวข้อของเราเรื่องความอดทนผมก็เลยคิดว่าถ้าเอานับความอดทนของนายกซึ่งรับเรื่องเป็นแสนเรื่องกับผมซึ่งอาจจะรับเรื่องเป็นสักร้อยเรื่องมันก็เทียบกันไม่ได้กับวุฒิภาวะกับอะไรฉะนั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าไอ้การฝึกฝนอย่างหนึ่งในความเป็นคนที่สมบูรณ์เนี่ย นะฮะก็น่าจะเป็นหัวข้อของความอดทนซึ่งมีส่วนที่เกี่ยวข้องมากๆที่เราจะฝึกฝน เราให้เราเก่งขึ้นแล้วก็มีความ นิ่งนะครับสงบได้ดีขึ้นตอนนี้เราย้อนกลับมาตั้งแต่เราเกิดเลย คิดดูดีๆนะเราจะต้องมีความอดทนตลอดไม่ใช่ว่าเรามามีความคิดโตแล้วมาอดทนตอนนี้นะตั้งแต่เด็กเราอดทนที่จะหิวเราใช้คำว่ารอแง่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 เพื่อบอกคุณแม่อดทนที่จะปวดท้องอึอดทนที่จะนู่นนี่นั่นทั้งที่พูดไม่ได้พอโตขึ้นมาเด็กๆเราก็อดทนที่อยากได้ของเล่นแล้วลงไปดิ้นดิ้นตลอดเวลา โตมาวัยรุ่นอดทนที่จะยอมแฟนอดทนที่จะยอมเพื่อนอดทนที่จะ ตั้งใจเรียนสอบ entrance อดทนที่จะสมัครเข้างานเยอะๆอดทนที่จะสัมภาษณ์ไปต่อคิวแถวนู่นนี่นั่นมากมายเราอยู่กับความอดทนตลอดเวลาแต่ถ้าเราคิดซะว่าไอ้ความอดทนนั้นนะมันคือการฝึกปรือ นะฮะ บอกเราอีกอย่างหนึ่งว่าชีวิตเรามันจะ สนุกมันจะตื่นเต้นมันจะอึดถึกทนได้มันต้องมีความอดทนอยู่อย่างเช่นทำไมคนเราต้องไปวิ่งมาราธอนไปเป็นไอรอนแมนไปปีนเขาเอเวอเรสต์พวกนี้มันอยู่ด้วยความอดทนตลอดและผมเชื่อว่าเขารู้แล้วว่าไอ้ฝึกฝนที่จะอดทนเนี่ยแล้วมันได้อะไรกลับมากับชีวิตลองดูนะครับสุดท้ายผมก็ยัง อดทนต่อไปแต่ทำยังไงแค่ว่าไอ้ความอดทนในความอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วก็ทนความหงุดหงิดของ สิ่งที่เราไม่ชอบได้ยังไงให้มันสนุกสนานขึ้นเราจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์นะครับ